วันนี้นะคะครูจะมากิน Mamaphed นะคะ ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ แต่ขอไม่เปิดเผยนะคะ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์จากเขา <laughs> ถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูแต้วขอเวลาไปทำ Mamaphed ก่อนนะคะ แล้วหน้าตา Mamaphed จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองชมกันเนาะ
นี่นะคะมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแห้งนะคะ สีอาจจะไม่ค่อยเผ็ดแต่สีจริงนี่แบบแดงสะท้านโลกามากนะคะ แล้วส่วนอันนี้ก็เป็น Mamaphed แบบแห้งนะคะ นี่ Mamaphed แบบแห้งนะคะ ก็คือสีมันจะไม่ได้จัดจ้านนะคะ แต่ว่าคือแบบในกล้องอ่ะมันเหมือนมันสว่างเนาะแต่ว่าแบบ อันนี้แบบแห้งนะคะอันนี้แบบน้ำจริงๆแล้วทั้งคู่นะคะ แดงแดงแบบ แดงแดงฉานมากแดงแบบ แดงอธิบายไม่ถูกเลยนะคะเดี๋ยวเรามากินกันเนาะ มาค่ะเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็น Mamaphed แบบแห้งนะคะ เห็นควันไหมเห็นควันไหม อันนี้เป็น Mamaphed แบบ น้ำนะคะ กระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียว แล้วเรามาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแบบแห้งกับแบบน้ำจะแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วมันจะเผ็ดจริงไหมนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> เอ้า ไม่มีน้ำ น้ำหายไป กินแล้วนะ ไม่เห็นเผ็ดเลย ชิมแบบน้ำบ้างดีกว่า อุ้ยไข่แตกดูดิ ทุกคนไข่ลาวา ไข่ลาวา ไข่แตก โห ร้อน <laughs> ลองซดน้ำดูนะคะ อะไรไม่เห็นเผ็ดเลย ซดอีก ชิวๆไม่เห็นเผ็ดเลย กินเรื่อยๆค่ะทุกคน ชิลมากอะ ชิลมากแม่ ชิลมากแม่ ชิลมากพ่อ อ่ะ คำใหญ่ๆ โตๆ เลยนะ ไม่เห็นเผ็ดเลยทุกคน กินหมูหน่อย เขามีหมูสไลด์ด้วยนะ เขาไม่ขี้โกงนะ ไม่เผ็ดเลยทุกคน
ไม่เผ็ดบ้าอะไร น้ำหูน้ำตาไหลเชียว
ไม่เห็นเผ็ดเลย ไม่เผ็ดอะทุกคน ทำไมมันแสบๆ หูนะ ห้ามหยุดนะคะทุกคน ต้องกินเรื่อยๆ ไม่เผ็ดเลย มีไก่ด้วยนะ แอร์ก็เปิดแล้วนี่หว่า ทำไมเหงื่อมันแตก โอ้ย ก็บอกแล้วไงว่าไม่เผ็ด กินแบบน้ำนั่ง เดี๋ยวแบบน้ำน้อยใจ มันก็จะมีพักยกกันบ้าง ไม่เผ็ด ยังไม่เผ็ด ยังไงก็ยังไม่เผ็ด ยังทนไหวค่ะ ลุย ไม่เผ็ดเลย
อาการมันเป็นยังไงคะคุณ
ไม่เผ็ดค่ะ แต่เหงื่อแตก เปิดแอร์แต่เหงื่อแตก คืออะไร ทำไมกินแบบแห้งเยอะกว่าแบบน้ำ เพราะว่าแบบน้ำมันร้อน ถ้าแบบแห้งก็จะแย่แล้ว ถ้าบวกความร้อนของน้ำเข้าไปนะคะ โหยช้อนมันจะระเบิด ไม่เผ็ดเลย แสบคอเลยอะ แสบคอออกหูเลยตอนเนี้ย แต่มันหยุดกินไม่ได้นะคะผู้ชม พอหยุดกินปุ๊บความเผ็ดมันจะแบบ เคยเห็นน้ำพุปะ ฟู่ อย่างเงี้ย ความเผ็ดมันจะแบบมาเลยอะ ถ้าเกิดหยุดกินอะ ขออนุญาตกินน้ำนะ
ฮะ กลั้วปากแล้วก็กลืนลงไปเหรอ
บางคนสงสัยว่านี่คือน้ำอะไร นี่คือน้ำคลอโรฟิลนะคะ สนใจคลอโรฟิลทักได้เลยนะ กล่องหนึ่งมี 30 ซองนะคะ ทานได้ บางคนทานได้ 2-3 เดือนเลยนะคะ ซองหนึ่งต่อน้ำ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ ขวด 600 มิลลิลิตร หรือ 800 มิลลิลิตรเนี่ยก็ใช้แค่ครึ่งซองก็พอนะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ยอมแพ้ค่ะ คือแบบว่า ตามนั้นค่ะ แบบแห้งเผ็ด เผ็ดแบบแสบหูแสบคอเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แบบน้ำนะคะ มันก็เผ็ด แต่ว่ามันจะเผ็ดน้อยกว่าแบบแห้งนะคะ แต่แบบน้ำเนี่ยพอบวกกับความร้อนของน้ำเนี่ยมันก็คือทำให้เผ็ดร้อนนะคะ เสียงแหบเลยทีเดียวนะคะ ก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าอยากให้ทำอะไรคลิปหน้า ก็เม้นบอกกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ